ผมฆ่าเขา ด้วยคำพูด ตอนที่หนึ่ง เสียงหัวเราะในวันนั้น ผมไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดของคนคนหนึ่งมันจะหนักหนาสาหัสได้ถึงเพียงนี้ ผม ต้น ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนตลก ปากจัดและภูมิใจกับการเป็นเด็กปากดีที่สามารถทำให้ใครต่อใครหัวเราะตามได้ด้วยมุกตลกเจ็บๆ หรือการแซะคนอื่นแบบถึงพริกถึงขิง ชีวิตผมในวัยเด็กและวัยรุ่นวนเวียนอยู่กับการมองหาเหยื่อเพื่อสร้างเสียงหัวเราะเหล่านั้น โดยไม่เคยแม้แต่จะคิดถึงความรู้สึกของคนที่ถูกกระทำ ผมเติบโตมากับการคิดว่านั่นคือความสามารถพิเศษ คือเสน่ห์ที่ทำให้ผมเป็นที่สนใจ และนั่นคือสิ่งที่ผมเข้าใจมาโดยตลอด จนกระทั่งวันนี้ ผมนึกย้อนกลับไปในห้องเรียนสมัยมัธยมต้น เสียงหัวเราะครึกครื้นดังระงม เมื่อผมยืนอยู่หน้าห้องเรียน กวาดสายตามองไปรอบๆ จนสายตาไปหยุดที่แบงค์ เพื่อนร่วมชั้นที่มักจะนั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง โดยเสื้อผ้าที่ดูเก่ากว่าใคร และมักจะกินข้าวไข่เจียวที่แม่ห่อมาให้เสมอ แบงค์เป็นเด็กที่ตัวเล็กและดูไม่สู้คนนัก ผมมักจะใช้เขาเป็นเป้าหมายของการแซวหรือบูลลี่เสมอ และครั้งนั้นก็เช่นกัน ดูสิครับเพื่อนๆ แบงค์เนี่ยไม่มีพ่อคอยรับส่งเหมือนคนอื่นเขาหรอกนะ สงสัยแม่ต้องวิ่งขายข้าวแกงหน้าโรงเรียนถึงจะมีเงินให้ลูกมาเรียนเนี่ย ผมพูดด้วยน้ำเสียงล้อเลียนปนเหยาะหยัน พร้อมกับจงใจเลียนแบบท่าทางการขายของของแม่แบงค์ เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆหัวเราะร่วน บางคนถึงกับตบโต๊ะด้วยความชอบใจ เสียงหัวเราะเหล่านั้นดังกึกก้องอยู่ในโสตประสาทของผม มันเป็นเสียงที่ผมเสพติด เป็นเหมือนรางวัลที่ยืนยันว่าผมเป็นคนมีของ เป็นคนตลก ส่วนแบงค์น่ะเหรอ เขานั่งก้มหน้าตัวสั่นเทา ไม่เงยหน้าขึ้นมาสบตาใครเลยแต่น้อย ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความอับอาย ผมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งได้ใจ ยิ่งเล่นมุกต่อ ยิ่งทำให้เสียงหัวเราะดังขึ้นไปอีก ผมรู้สึกภูมิใจอย่างเหลือเชื่อในวันนั้น ที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางความสนใจ เป็นคนที่สามารถสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนได้ หลายปีผ่านไป เรื่องราวเหล่านั้นถูกเก็บงำไว้ในความทรงจำที่ผมไม่เคยคิดจะรื้อฟื้น จนกระทั่งวันนี้ เสียงข่าวโทรทัศน์ที่ดังลอดเข้ามาในห้องจากหน้าฟีดโซเชียลมีเดียที่กำลังเลื่อนผ่าน จู่ๆก็ทำให้หัวใจผมกระตุก มันเป็นข่าวเศร้า เกี่ยวกับแบงค์ ชื่อนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ผมอ่านรายละเอียดและยิ่งช็อกไปกว่าเดิม แบงค์เสียชีวิตแล้ว เขาเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลง และที่เลวร้ายที่สุดคือ เมื่อมีคนโพสต์ภาพหน้าสุดท้ายของไดอารี่ของแบงค์ที่เขาเขียนทิ้งไว้ ชื่อของผม ต้น ปรากฏอยู่ในนั้น ราวกับเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมทางอ้อม
ตอนที่สอง ผมไม่ใช่คนดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะเลวถึงขนาดนั้น วินาทีที่เห็นชื่อตัวเองในไดอารี่ของแบงค์ โลกทั้งใบของผมเหมือนจะถล่มลงมา ผมแทบหยุดหายใจมือไม้สั่นไปหมด ความรู้สึกภูมิใจที่เคยมีกับการเป็นคนปากดีมลายหายไปในพริบตา มันถูกแทนที่ด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด และความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจอย่างรุนแรง ผมรีบถอนตัวออกจากโลกออนไลน์ทันที ลบ Facebook ลบ Instagram รูปภาพและเรื่องราวสนุกๆที่เคยโพสต์ไว้เกี่ยวกับชีวิตที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผม กลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในสายตาตัวเอง ผมไม่กล้าไปงานรวมรุ่น ไม่กล้าเผชิญหน้ากับใคร โดยเฉพาะเพื่อนสมัยเรียนที่อาจจะรู้เรื่องราวทั้งหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบาป เป็นฆาตกรที่ไร้เงาคมมีด แต่กลับทิ้งร่องรอยของการทำลายล้างไว้ในจิตใจของคนคนหนึ่ง ผมเฝ้าติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแบงค์อย่างเงียบๆ ผมพบว่ามีคนโพสต์หน้าไดอารี่ของแบงค์บางหน้าเอาไว้ ผมนั่งอ่านมันซ้ำไปซ้ำมา ตัวอักษรทุกตัวแทงทะลุเข้ามาในหัวใจผมราวกับมีดคมกริบ ผมอ่านเจอประโยคที่ว่า ผมอยากเก่งพอจะหัวเราะกับเขาได้บ้าง แต่ผมไม่ไหว ประโยคนี้ทำให้ผมแทบทรุดลงไปกับพื้น ผมจินตนาการถึงแบงค์ที่พยายามจะเข้มแข็ง พยายามจะสู้กับคำพูดร้ายกาจของผม แต่สุดท้ายเขาก็แพ้ แพ้ให้กับสิ่งที่ผมเคยมองว่าไร้สาระ แพ้ให้กับความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวของผม เสียงในหัวผมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะอีกต่อไป แต่มันคือเสียงก้องกังวานของคำถามที่ผมไม่อยากได้ยิน เราทำให้คนตายหรอ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในสมองไม่หยุดหย่อน ผมพยายามปฏิเสธมัน พยายามบอกตัวเองว่าไม่ใช่ ไม่จริง แค่คำพูดเท่านั้นเอง มันจะไปทำอะไรใครได้ แต่จิตใต้สำนึกของผมมันรู้ดี มันรู้ว่าคำพูดที่ผมพ่นออกไปในวันนั้น มันไม่ใช่แค่ลมปาก มันคือคมมีดที่กรีดลึกเข้าไปในจิตใจของแบงค์ครั้งแล้วครั้งเล่า และมันก็ไม่ได้จางหายไปในอากาศ แต่มันฝังรากลึกอยู่ในใจเขามาตลอด คำพูดมันแรงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ผมเคยคิดว่าการลงมือทำร้ายร่างกายเท่านั้นถึงจะนับว่าเป็นการทำร้าย แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า การทำร้ายจิตใจด้วยคำพูด มันอาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่าบาดแผลทางกายซะอีก เพราะบาดแผลทางกายมันสามารถรักษาให้หายได้ แต่บาดแผลทางใจ มันกลับทิ้งรอยแผลเป็นไว้ชั่วนิรันดร์ ผมไม่ใช่คนดี ผมยอมรับ แต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเลวร้ายถึงขนาดทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องดับลงได้ เพียงเพราะคำพูดของผม
ตอนที่สาม ใจที่อยากหนี แต่ก็ลากอดีตไปด้วย ความรู้สึกผิดที่กัดกินใจไม่หยุดหย่อนทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในห้วงเหวที่มืดมิด ผมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหลบหนีจากความจริงอันโหดร้ายนี้ ผมนอนไม่หลับ กินไม่ได้ และภาพของแบงค์ในวันนั้น ยังคงหลอกหลอนอยู่ในห้วงความคิด ผมไม่สามารถอยู่กับตัวเองในห้องสี่เหลี่ยมนี้ได้อีกต่อไป ผมรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้า ผมคิดว่าการหนีไปให้ไกลที่สุดอาจจะช่วยให้ผมลืมเรื่องราวทั้งหมดได้ ผมตัดสินใจออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย ปล่อยให้ตัวเองขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถนนพาผมมาหยุดอยู่ที่หน้าวัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลจากบ้านเกิดของผมหลายร้อยกิโลเมตร วัดนี้ดูสงบเงียบ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่เพื่อแสวงหาธรรมะ หรือมาเพื่อทำบุญทำทานอะไรทั้งนั้น ผมแค่ต้องการหาทางลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากให้ความทรงจำเกี่ยวกับแบงค์และคำพูดเลวร้ายของผม มันเลือนหายไปจากสมอง ผมเดินเข้าไปในวัดอย่างคนไร้วิญญาณ ผมเดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆอย่างไม่รู้จะทำอะไร ผมนั่งลงที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดูผู้คนเดินเข้าออกโบสถ์ บางคนกราบพระ บางคนนั่งสมาธิ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอก เป็นคนบาปที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะก้าวเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ในระหว่างที่ผมนั่งก้มหน้า จมอยู่กับความคิดของตัวเอง เสียงทุ้มต่ำแต่เปี่ยมด้วยเมตตาก็ดังขึ้นเหนือศีรษะ ผมเงยหน้าขึ้นมอง เห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าผม ท่านดูเป็นพระที่เงียบขรึม ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความสงบ แต่ดวงตาของท่านกลับฉายแววแห่งความเข้าใจและเมตตาอย่างลึกซึ้ง หลวงพ่อมหาสันติ ท่านนั่งลงบนม้าหินอ่อนข้างๆผม โดยไม่พูดอะไรเลย เรานั่งเงียบๆกันอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งหลวงพ่อเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมความหมาย บางคนแบกก้อนหินไว้แน่น แล้วถามว่าทำไมมันหนัก คำพูดของหลวงพ่อเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจผม ผมรู้สึกเหมือนท่านมองทะลุเข้ามาในจิตใจของผม ท่านกำลังพูดถึงก้อนหินที่ผมแบกไว้ นั่นก็คือความรู้สึกผิดที่หนักอึ้ง หลวงพ่อถอดถอนใจเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล บางความผิดไม่ต้องแก้ แต่ต้องเปลี่ยนมันเป็นเมล็ดพืช ประโยคนี้ทำให้ผมสับสนเล็กน้อย แต่ก็แฝงไว้ด้วยความหวังบางอย่าง เมล็ดพืชงั้นหรือ ความผิดของผมจะกลายเป็นเมล็ดพืชได้อย่างไร ผมยังคงนั่งเงียบ จมอยู่กับคำถามมากมายในใจ แต่ในความสับสนนั้น ผมกลับรู้สึกถึงความสงบเล็กๆ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจที่ไม่เคยสงบสุขเลยตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ตอนที่ สี่ ขอโทษในใจที่ไม่มีใครได้ยิน หลังจากได้ยินคำพูดของหลวงพ่อมหาสันติ ผมไม่ได้ถามอะไรต่อ และท่านก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ท่านเพียงแต่นั่งอยู่ข้างๆผมอย่างเงียบๆ จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องกลับเข้ากุฏิ ผมตัดสินใจที่จะยังไม่กลับบ้าน แต่จะอยู่ที่วัดแห่งนี้ต่ออีกสักพัก ผมเดินเข้าไปในโบสถ์นั่งลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบอย่างเงียบๆ และนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวัน ผมไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้ทำสมาธิ แค่นั่งอยู่เงียบๆ ปล่อยให้ความคิดและเสียงในหัวไหลวนไปมา ในความเงียบนั้นเอง เสียงของแบงก์ก็เริ่มชัดเจนขึ้นในหัวผม มันไม่ใช่เสียงที่ผมได้ยินด้วยหู แต่มันเป็นเสียงที่ดังมาจากความรู้สึกผิดลึกๆในใจ ผมเริ่มได้ยินเสียงของแบงค์ถามผมว่า นายทำร้ายฉันทำไมต้น ผมได้ยินเสียงสะอื้นของเขาในคืนที่เขาเขียนไดอารี่ ผมเห็นภาพของแบงค์นั่งก้มหน้าอยู่มุมห้อง ในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นหัวเราะกันสนุกสนานกับมุกตลกอันแสนเจ็บปวดของผม ผมเห็นความอับอาย ความโดดเดี่ยว และความสิ้นหวังในแววตาที่ผมไม่เคยมองเห็นในวันนั้น วันที่ผมมัวแต่ภูมิใจกับเสียงหัวเราะของคนอื่น ความทรงจำต่างๆ ไหลย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ ผมเห็นตัวเองในวัยเด็กที่ปากจัด เห็นรอยยิ้มเยาะเย้ยของตัวเอง เห็นท่าทางที่เหยียบย่ำความรู้สึกของคนอื่น ผมอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกอย่าง ผมอยากจะย้อนกลับไปกอดแบงค์ในวันนั้น แล้วบอกเขาว่า อย่าไปสนใจเลย แต่ผมทำไม่ได้แล้ว แบงค์ไม่อยู่แล้ว และผมไม่มีโอกาสที่จะพูดคำว่าขอโทษกับเขาได้อีก น้ำตาผมเริ่มไหลออกมาอย่างห้ามไม่หยุด มันเป็นน้ำตาที่ผสมปนเปกันระหว่างความเสียใจ ความรู้สึกผิด และความเจ็บปวดที่ผมเพิ่งจะเข้าใจถึงพิษสงของมัน ผมพึมพำกับตัวเองด้วยเสียงแผ่วเบาที่แทบจะไม่ได้ยิน แบงค์ ถ้านายฟังอยู่ ฉันขอโทษจริงๆ คำขอโทษที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวผมเอง และไม่รู้ว่ามันจะไปถึงแบงค์ที่ไหนสักแห่งได้หรือไม่ ในขณะที่ผมจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น หลวงพ่อมหาสันติก็เดินเข้ามาในโบสถ์ ท่านไม่ได้พูดอะไรมาก เพียงแค่เดินมาหยุดอยู่ข้างๆผม และเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งว่า การอโหสิไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรับหรือไม่ แต่อยู่ที่ใจเรากล้าขอหรือเปล่า คำพูดของหลวงพ่อเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจผม ใช่แล้ว การขอโทษของผมอาจจะไม่มีวันไปถึงแบงค์ในโลกนี้ แต่การที่ผมกล้าที่จะเปล่งคำขอโทษออกมาจากใจ แม้จะไม่มีใครได้ยิน มันคือการที่ผมได้ปลดเปลื้องภาระบางอย่างออกจากจิตใจ ผมยังคงรู้สึกผิด แต่ผมก็เริ่มเข้าใจว่าการยอมรับและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง คือก้าวแรกของการให้อภัย ไม่ใช่การให้อภัยจากแบงค์ แต่เป็นการให้อภัยจากตัวผมเอง
ตอนที่ ห้า กรรมทางวาจา แรงกว่าที่คิด หลังจากวันที่ได้ยินคำสอนของหลวงพ่อ เรื่องราวของแบงค์และคำพูดของผมยังคงอยู่ในใจ แต่ความรู้สึกผิดที่เคยหนักอึ้งเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ความรู้สึกที่อยากจะหลบหนีอีกต่อไป แต่มันคือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น เกี่ยวกับผลของการกระทำของตัวเอง วันต่อมา หลวงพ่อมหาสันติได้เทศน์สั้นๆในช่วงเช้า ณ ศาลาวัด มีผู้คนไม่มากนัก แต่ทุกคำพูดของท่านล้วนสลักลึกเข้าไปในจิตใจของผม ท่านพูดถึงกรรมทางวาจาที่ผมเคยทำลงไป คำพูดที่ดูเหมือนไม่มีอะไร หลวงพ่อเริ่มเทศน์ด้วยน้ำเสียงเรียบๆ บางคนคิดว่าพูดแล้วก็จบไป ไม่มีใครเจ็บ ใครจำ แต่หารู้ไม่ว่าคำพูดนั้นแหละคือดาบสองคม มันบาดลึกเข้าไปในจิตใจของผู้ฟังยิ่งกว่าคมมีด พอเราพูดเสร็จ มันไปอยู่ในใจคนฟังต่ออีกเป็นปี อาจจะตลอดชีวิตด้วยซ้ำ ผมรับรู้ได้ทันทีว่า หลวงพ่อกำลังพูดถึงผม และพูดถึงสิ่งที่ผมทำกับแบงค์มาตลอด คำว่าคำพูดไม่เจ็บ ที่ผมเคยเชื่อฝังใจมาตลอดชีวิต มันเป็นคำลวง เป็นความเข้าใจผิดมหันต์ผมเคยคิดว่าการพูดอะไรออกไปก็แค่ลมปาก ไม่มีผลกระทบอะไรใหญ่โต ผมไม่เคยคิดว่าคำพูดของผมจะสามารถสร้างบาดแผลที่ลึกขนาดนั้น ในใจของใครสักคนได้ จนกระทั่งมันทำลายชีวิตของแบงค์ หลวงพ่อเทศต่อว่า คนเรามักจะระมัดระวังเมื่อต้องจับของมีคม แต่กลับไม่ระมัดระวังเมื่อต้องพูดคำพูดที่คมกริบกว่าดาบ คำพูดหนึ่งคำที่ไร้สติ อาจทำลายชีวิตคนได้ทั้งชีวิต และทำลายความสงบสุขในใจของผู้พูดไปตลอดกาล คำสอนของหลวงพ่อทำให้ผมตาสว่าง ผมเข้าใจแล้วว่า กรรมทางวาจามันรุนแรงแค่ไหน มันไม่ได้ส่งผลแค่กับผู้ฟัง แต่ยังย้อนกลับมาทำร้ายตัวผู้พูดเองอย่างแสนสาหัส ผมนั่งเงียบๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมไม่ได้ร้องไห้ด้วยความรู้สึกผิดเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความรู้สึกเสียใจที่โง่เขลามาตลอดชีวิต และในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกถึงความหวังที่จะได้แก้ไข ผมตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปในโบสถ์ ผมขออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดที่ผมจะทำได้ให้แก่แบงค์ ขอให้เขาไปสู่สุคติ และขออโหสิกรรมในสิ่งที่ผมได้ทำลงไป ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้อภัย แต่ผมทำเพื่อปลดปล่อยตัวเอง และเพื่อบอกกับตัวเองว่า ผมยอมรับผิดทั้งหมด ผมให้สัจจะกับตัวเองต่อหน้าหลวงพ่อ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า จากนี้ไป ผมจะใช้คำพูดของผม ให้รักษาไม่ทำลายใครอีกต่อไป ผมจะใช้มันเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อมอบความสุขให้แก่ผู้อื่นเท่านั้น การเดินทางของผมไม่ได้เป็นการหนีอีกต่อไป แต่มันคือการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง
ตอนที่ หก เสียงที่เปลี่ยนชีวิต หลังจากใช้เวลาอยู่ที่วัดไกลบ้านอยู่ระยะหนึ่ง ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อ ได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างลึกซึ้ง และได้ตั้งสัจจะกับตัวเองอย่างแน่วแน่ ผมรู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาแทนที่ความทุกข์ระทมอย่างช้าๆ แม้ความรู้สึกผิดยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ความรู้สึกที่กัดกินจนเจ็บปวดอีกต่อไป มันกลายเป็นแรงผลักดันให้ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมตัดสินใจกลับบ้าน และสิ่งแรกที่ผมต้องทำคือการไปเผชิญหน้ากับความจริงที่ผมเคยหนีมาตลอด นั่นคือการไปเยี่ยมแม่ของแบงค์ ผมยืนอยู่หน้าบ้านหลังเล็กๆ ที่เคยเห็นในรูปภาพ ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไป ความกลัวเข้าครอบงำ ผมไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร ไม่รู้ว่าแม่ของแบงค์จะมองผมด้วยสายตาแบบไหน สายตาของคนที่เคยทำร้ายลูกชายของเธอ ผมคิดว่าเธอคงจะเกลียดผมเข้าไส้ แต่สุดท้ายผมก็รวบรวมความกล้าเคาะประตูออกไป แม่ของแบงค์เปิดประตูออกมา ท่านดูแก่ชราลงมาก ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เมื่อเห็นผม ท่านก็ไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคืองอย่างที่ผมคิดไว้ ผมก้มลงกราบแทบเท้าของท่านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด น้ำตาผมไหลอาบแก้มอย่างห้ามไม่อยู่ ผม ผมขอโทษครับแม่ ผมขอโทษจริงๆครับ ผมพูดด้วยเสียงสั่นเครือจนแทบจับใจความไม่ได้ แม่ของแบงค์ทรุดตัวลงนั่งข้างๆผม ท่านไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ตำหนิ แต่ท่านกลับลูบหลังผมเบาๆ ราวกับจะปลอบโยน ผมเงยหน้าขึ้นมองท่าน น้ำตาไหลนองหน้า ลูกแม่เศร้า แม่ของแบงค์พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความปวดร้าว แต่เขาไม่โกรธใครนะลูก เขาแค่ไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อ คำพูดของท่านเหมือนมีดที่แทงเข้ามาในหัวใจผมอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความเจ็บปวดจากการถูกลงโทษ แต่มันคือความเจ็บปวดจากความเข้าใจในความทุกข์ทรมานที่แบงค์ต้องเผชิญ ผมรู้แล้วว่าคำพูดของผมมันไม่ใช่แค่ทำให้เขาโกรธ แต่มันทำให้เขาสูญเสียความหวังในการมีชีวิตอยู่ไปต่างหาก ผมร้องไห้สะอึกสะอื้น แม่ของแบงค์ไม่ได้พูดอะไรต่อ ท่านเพียงยกมือขึ้นไหว้กลับอย่างเงียบๆ ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นการที่ท่านแสดงความเข้าใจในความรู้สึกผิดของผม และยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
ผมกลับมาจากบ้านแบงค์ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมอาจเคยฆ่าเขาด้วยคำพูด แต่ผมจะทำให้คำพูดของผมจากนี้ไป เป็นยารักษาคนให้มากที่สุด ผมจะใช้เสียงของผมเพื่อพูดสิ่งดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อสร้างสรรค์ และเพื่อเยียวยา ผมจะระมัดระวังทุกคำพูดที่ออกจากปาก ผมจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อชดเชยสิ่งที่ผมได้ทำลงไป และเปลี่ยนมันเป็นพลังบวกแก่โลกใบนี้ ผมอาจจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่ผมสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ ด้วยเสียงที่เปลี่ยนชีวิตของผมเอง